หมูมา
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้นะครับก็เป็นวันปีใหม่นะครับ เราก็จะมาจับปลาที่เลี้ยงไว้นะครับ ขึ้นมาเผาเกลือเดี๋ยวผมจะพาไปดูไซส์นะครับ ว่าตอนนี้ใหญ่ขนาดไหน โอ้โห อันนี้น่าจะกี่เดือนพี่โต
สี่เดือน
นี่นะครับคุณผู้ชมอันนี้สี่เดือน โอ้โห ตัวใหญ่มาก น่าจะประมาณตัวละครึ่งโล เนี่ยครับคุณผู้ชม จริงๆมันมีเยอะมากเลยนะครับ แต่ว่ามัน มันตื่น อันนี้ก็ใช้หว่านแหเอานะครับ นี่ตรงที่หว่านก็เป็นตรงนี้ เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวจะหว่านอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้ก็ได้แล้วสองตัวนี่ เป็นปลานิล ปลานิลหมันนะครับ ปลานิลตัวผู้ นี่คุณผู้ชม โอ้โห ตัวแบบใหญ่มากๆ แต่ก็สงสารมันเหมือนกันนะ แต่ก็ต้องกินนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะขังมันไว้ในนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ย ถ้าเขาเริ่มมาปาร์ตี้กันเนี่ย เราค่อยจับขึ้นมาอีกทีนึง อือหือ ตัวใหญ่มาก อ้วนนะครับ สมบูรณ์ โอเคนะครับ เดี๋ยวถ้าตอนเย็นเนี่ย จับอีกรอบนึง เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูอีกนะครับ